สำหรับข่าวสารที่นำมาเล่าสู่กันฟังในชั่วโมงของรายการ Happy Everyday ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ขอนำเสนอเรื่องของนายกเร่งปราบสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติปิดระบบตัดสัญญาณได้ทันทีไม่ต้องรอมติสมช.สั่งทุกหน่วยบูรณาการความร่วมมือสร้างความเชื่อมั่นให้ประเทศนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ 1 ซึ่งขณะนี้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์เป็นปัญหาอาชญากรรมระดับโลกรัฐบาลถือเป็นวาระแห่งชาติและเป็นเรื่องที่ประเทศไทยต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดและเข้มงวดและต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เพื่อให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานได้บูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหานี้จากการประชุมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติยืนยันว่าขณะนี้หน่วยงานต้นสังกัดสามารถตัดระบบหรือปิดสัญญาณที่เป็นการสนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายได้ทันทีโดยไม่ต้องขอมติจากสมช.อีกเนื่องจากมีมติเดิมครอบคลุมอยู่แล้วนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือถึงการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพิ่มเติมให้ครอบคลุมการดำเนินการป้องกันและปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งจะแต่งตั้งไม่เกิน 5 ชุดเพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกันโดยเจ้าภาพหลักคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและกระทรวงมหาดไทย